ป้าทั้งรถทั้งคนเนาะมาฉีดวัคซีนมาตั้งแต่เจ็ดโมง ตอนนี้ก็เจ็ดโมงปลายแล้วตอนนี้ เจ็ดโมงปลายสามสิบห้าเนาะ ขนาดมาแต่เช้า บางคนก็มาแต่ห้าโมงมาแต่ห้าโมงเช้าก็มีเนาะแต่ว่ายังบ่ทันแล้วยังบ่ทันได้ซักอย่างเนาะตอนนี้ คนหลายแท้หลายว่า อู้นคน คนหลายแท้หลายว่า ป้าขนาดมาแต่เจ็ดโมงเบิ่งคนนี่คือสิบริซักแล้วมื้อนี้ คนหลายเนาะ คนหลายแท้หลายว่า อันนี้ฉีดวัคซีนอยู่สปปลาว คนหลายแท้หลายว่า ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ ขนาดมาแต่เจ็ดโมงได้นี่ อากาศของเจ็ดโมงปลายฮ้อนขนาด
เอามันเอาขึ้นเลยมันถึงมาแต่ห้าโมงเช้าก็ยังบ่ได้เพื่อน ไม่ใช่ว่า
อันนี้ลงทะเบียน
สามมือมือนี่นะ โอ้เป็นตาสิได้อันนี้อยู่บ่ ตาแล้วมึงเอาอะ
จะมาจังโมงเช้า
มาแต่ห้าโมงเช้า
ตามมาทางโมงเช้า ลงทะเบียนก็ยังบ่ทันได้สมโนครัวนะแล้วเราเมื่อยแห้งเรากินข้าว กินข้าวเอาแห้งซักวัคซีน
ไล่สดไล่สด
กินข้าวเอาแห้งก่อน เอาสักวัคซีนมาแต่ห้าโมงยังบ่ทันได้ยังเรากินข้าวก่อน กินข้าวเอาแห้งก่อน
กองไปแต่มีเรื่องกองขวามือ กองขวามือ ได้กูใช่ไหม